อดีตหัวหน้าด้านความปลอดภัยไซเบอร์ของ WhatsApp นะคะก็คืออัตเลาะเบกเขาทำงานในช่วงปี 2021 ถึง 2025 ออกมาฟ้องร้องทาง Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ WhatsApp ค่ะ กล่าวหาว่าแอปพลิเคชันมีจุดบอดของการป้องกันทางไซเบอร์ และทำข้อมูลของผู้ใช้งานมากกว่าหลายล้านบัญชีรั่วไหล ซึ่งนี่คือการละเมิดข้อบังคับว่าด้วยความปลอดภัยทางไซเบอร์ แล้วก็ยัง ตอบโต้เขากลับเมื่อเขาเขียนรายงานความล้มเหลวนี้ ด้วยการประเมินการทำงานในแง่ลบ และให้เขาออกจากงานในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าไร้ผลงาน เบกอ้างว่าวิศวกรประมาณ 1,500 คนของ WhatsApp เข้าถึงข้อมูลผู้ใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต และปราศจากการกำกับดูแลในการเข้าถึงข้อมูลส่วนนี้ ซึ่งการกระทำแบบนี้เป็นการละเมิดกฎหมายค่ะ และทางบริษัทก็เคยจ่ายค่าปรับในกรณีแบบนี้ไปแล้ว 5,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2020 อดีตพนักงานคนนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าบริษัทเพิกเฉยแล้วก็ล้มเหลวในการเยียวยาคนที่ถูกแฮ็กบัญชี ไม่ทำตามคำมั่นว่าจะปรับปรุงยกระดับความปลอดภัยในการใช้งาน แต่กลับเลือกที่จะให้ความสำคัญต่อการเพิ่มยอดผู้ใช้งานแทน การฟ้องร้องนี้เกิดขึ้นที่ซานฟรานซิสโกค่ะ กล่าวหาว่า Meta ล้มเหลวในการบังคับใช้มาตรการความปลอดภัยไซเบอร์ และการจัดการข้อมูลอย่างเหมาะสม จนทำให้เกิดข้อมูลรั่วไหลออกมา อย่างไรก็ตามเบคไม่สามารถยื่นฟ้องร้อง เกี่ยวกับการที่เขาถูกปลดออกจากงานได้นะคะ ตามการพิจารณาของกระทรวงแรงงานสหรัฐ ทางรองประธานด้านการสื่อสารของ Meta อย่างคาร์วูกออกแถลงการโต้เลยค่ะ บอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เราถูกโจมตีด้วยวิธีเก่าๆ จากอดีตพนักงานที่ถูกประเมินว่าไร้ผลงานและบิดเบือนข้อมูลทำให้ภาพลักษณ์บริษัทดูแย่ในสายตาสาธารณชน ทั้งๆที่ทีมงานของพวกเราทำงานอย่างหนัก โดยในปี 2020 Meta ตกลงจ่ายค่าปรับมหาศาลนะคะ จากกรณีอื้อฉาว Cambridge Analytica ที่ทาง Meta ไม่สามารถจัดเก็บข้อมูลผู้ใช้งาน Facebook 50 ล้านบัญชีได้อย่างเหมาะสม ทำให้ทางบริษัทไปเจรจากับรัฐบาลสหรัฐ และสุดท้ายก็ยินยอมออกมาตรการในการป้องกัน และสร้างความปลอดภัยไซเบอร์นะคะ ซึ่งการฟ้องร้องของเบคในรอบนี้ เขาต้องการให้ Meta ออกมาชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้น แล้วก็ให้ทางการสหรัฐบังคับใช้กฎหมายต่อบริษัทอย่างเข้มข้นค่ะ